จำได้บ่ว่าอยู่หม่องใด
อืม
นี่หรือเปล่านี่ธงชาติเยอะนี่
อิหยัง
สถานทูตจีนไหม ไม่ใช่อันนี้โรงแรมยังไม่ถึงเหรอ
มันถึง
โอ้โหเปลี่ยนไปมากเลยนะ เมื่อก่อนนี่เป็นทุ่งนานะพี่น้องแถวเนี่ย เนี่ย ซ้ายมือจะเป็นทุ่งนาเลยล่ะ เปรี้ยวคักเลยล่ะทางเปรี้ยวมาก
เมื่อก่อนหมายถึงสามสิบปีที่แล้วสามสิบกว่าปีที่แล้ว
สามสิบ สามสิบเอ็ดสามสิบสองปีที่แล้วอ่ะเป็น
สามสิบสามปี
เป็นทุ่งนาเลยล่ะเมื่อก่อนด้านซ้ายมือนี่เป็นทุ่งนาเลย
ปีสองสามสองสองสองสาม
เดี๋ยวนี้มาอีก
ว่าเขาใหญ่นี้เหรอบ่
มาอีกเทื่อจำบ่ได้เขาจะย้ายไปใส่สถานทูตจีนก็อยู่หม้องเก่าเลยเนาะ
ออกจากแล้วเสียเขาขยาย
อืมจะขยายไปทางไหน อืมเปลี่ยนแปลงไปมากเลย ตั้งแต่ย้ายออกจากตรงเนี้ยบ่เคยมาอีกเทื่อเลย กลับมาอีกรอบหนึ่งก็สามสิบกว่าปีแล้ว
ทาวเวอร์
จำบ่ได้แล้วหม้องใดเป็นหม้องใดนี่จำบ่ได้เลย ดับเบิลยู Tower สะพาน ซี ดับเบิลยู Tower โหรถติดพี่น้อง เก้าโมงสี่สิบโมงแล้วรถติดรัชดา
ติดไฟแดง ที่
เทียมร่วมมิตร บรรยากาศกรุงเทพ รถติดไฟแดง ห้วยขวาง หืม แห่งเขามากกันได้แห่งแออัดบาทนี่
จำไม่ได้หรอกอยู่ทางไหนบ่
แถวแถวนี่ล่ะ
ก่อนแยกพระรามเก้า เลยพระรามเก้ามาหน่อย
ตึกรามบ้านช่องขึ้นเต็มเลยแต่ก็สวยไปอีกแบบเนาะ เมื่อก่อนไม่มีนะเนี่ยอย่างเงี้ยไม่มีเลยนะเนี่ย เมื่อสามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามปีที่แล้วไม่มีดอกแบบนี้ โหสวย
อันนี้อะไร อะไรข่าว
นี่ไงกำแพงสูงๆเลยใช่ไหม
หาว่าพอแล้ว
โอ้หาบ่เจอเลย จะไปบอกให้เพื่อนฟังอยู่ที่เฮ็ดงานนำกันแต่ก่อนนี่หาตึก หาตึกศิลป์บ่เห็นแล้ว หาอ่าสถานทูตจีนบ่เห็นแล้วอยู่หม้องใดบุ เนี่ย
ตึกยังอีก
ขึ้นเต็มเลย เนี่ยตึกรามบ้านช่องขึ้นเต็มเลยเนี่ยคอนโดขึ้นเต็มเลยเนี่ยจำบ่ได้แล้วนี่
เป็นแยกพระรามเก้า
อ๋อแต่กี้ก็ทางเที่ยวเนาะว่าเฮ็ดงานอยู่แถวนี้
เลยแยกพระรามเก้าไปหน่อยเราก็เห็นแล้วมันเป็นตึกน้อยๆเขาบ่ทุบสร้างใหม่หรอก
เออ น่าจะสร้างใหม่แล้วล่ะ
เลยแยกนี่ไปหน่อยเดียวตะกี้ แถวนี้ก็จะเป็นร้านลาบร้านหยังตัวนี้
อืม
เป็นที่ดินว่างเปล่าทั้งสองฝั่ง
ก้อนเป็นที่ดินวางเปล่าทั้งสองฝั่งเลยนะ
มีร้านลาบ
สามสิบปีผ่านไป
น้ำฟุตบาท
ไม่เหลืออะไรแล้วมีแต่ตึก
เอาพอแล้ว
โอ้ เลือดเบิ่งเอาเด้อเลือด
บ่น่าเชื่อ
เบิ่งเอาเด้อเลือดหวังเคยอยู่เลือดเอ้ย
เจ้ามาเจ้าหลงแท้